วันนี้นะครับก็จะมารีวิว หูฟังนะครับบลูทูธของ ยี่ห้อ JBL นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแกะกันเลยดีกว่าครับ นะครับวัตถุภายนอกนะครับ ห่อถุงบับเบิ้ลมานะครับวันนี้เดี๋ยวมาแกะกันเลยครับ นี่นะครับหลังจากแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะ หน้าตาแบบนี้ห่อบับเบิ้ลมานะครับ แน่นหนาแน่นหนานะ หนาพอสมควรนะครับตรงนี้ เดี๋ยวมาแกะกันต่อ นี่นะครับหน้าตาที่ผมสั่งซื้อมานะครับ ผมก็เสี่ยงดูว่าไม่รู้ว่าจะของแท้หรือของปลอม แต่จริงๆแล้วที่ผมดูมานะครับ ว่ารุ่นเนี้ย มันไม่มีปลอมนะ เดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าผมไปดูของจริงที่ห้างมาแล้วไง ผมเลย กลับไปอ่านกระทู้ครับ ที่เขาแสดงความคิดเห็น นะครับ เขาว่าของแท้นะครับ แต่ผมมีข้อมูลอยู่แล้วว่าแท้หรือปลอมนะครับ เพราะว่าของแฟนของพี่ชายเขาก็ใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปเทียบกับเขาดูว่าเป็นยังไง มาแกะกันต่อ ผมได้มาในราคา 799 บาทนะครับ รวมส่งแล้วก็ 819 บาท นี่ครับ หน้าตา รุ่น BT นะครับ BT นะครับ 110 BT เดี๋ยวมาแกะกันครับ อันนี้ซื้อมาทดแทนหูฟังของ iPhone นะครับ ที่ผมทำพังไปเมื่อคลิปก่อนหน้านั้น หูฟังอันนั้นผมใช้แค่3ครั้งมั้ง จำไม่ผิดนะครับ คู่มือ นี่นะครับ คู่มือ โดยรวมแล้วคิดว่าน่าจะเป็นของแท้นะครับ โดยรวมนะ ก็ยังเชื่อไม่ได้นะครับ ต้องรอฟังเสียงก่อน แต่มันให้มาเยอะมาก ก็ไม่ต้องไป ดูมัน โอ้โห เจ๋ง นี่นะครับ ดูว่าจะแท้นะ เพราะว่าก่อนหน้าลำโพง JBL Go ก็ได้สายสีนี้มาเหมือนกัน ทุกอย่างมีให้เลือกนะครับ ตามขนาดของผู้ฟัง เพราะว่ารูหูแต่ละคนไม่เท่ากัน มีอะไรละ ก็คือ ข้างหลัง กระดาษ background นั่นวะ นี่นะครับ สายมีความยืดหยุ่นนะ จับแล้ว มันไม่แข็งกระด้างนะครับ หนึบๆ นิ่มๆ นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังกัน แม่เหล็กดูดติดกันปึ้ง เฮ้ย เฮ้ย ไม่ดูดวะ ดูดนะ แต่มันน้อยมากอะ อ๋อ อย่างงี้ อยู่ด้านข้าง มันอยู่ด้านข้างครับ โอเค พลาดเอง พลาดเอง เพราะปกติที่ผมใช้มันอยู่ด้านนี้ อย่างนี้ ของ JBL ไม่เคยใช้ อ๋อ โอเคครับ นี่นะครับ JBL โอเคครับ ก็เบื้องต้นก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวมาลองฟังเสียงก่อนครับว่าเป็นยังไง
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't.